สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ลาวพัฒนา ลาวพัฒนางวดก่อนกับเขาอยู่ที่ เซียน แอดกาแฟดำเนาะค่ะ เขาที่แอดกาแฟดำเขาที่รูด9ตัวเด่นนะคะ ส่วนวาสนาพารวยผิด วาสนาพารวยน่ะเขาจะเป็นจังซี่ต้องแนมต้องตาม เขาผิดมา2-3งวดเนาะ เขาจะถูกอยู่2-3งวด ที่นี่ หลังจากที่ตามมานี่แต่มองเบิ่งนี่ ผิดมา4งวด มาถูกอยู่4งวดซ้อนค่ะ จู4งวดซ้อนผิดค่ะผิดมา3งวดแล้วมาเข้า3งวดซ้อน แล้วตอนนี้มาเข้าอยู่2งวดมั้ง2หรือ3งวดทีนี้มาผิด2งวดแล้วค่ะท่านผู้ชมผิด2งวดแล้วงวดนี้สิเป็น ที่ตัดสินว่า งวดนี้จะเข้า หรือจะบ่เข้าค่ะเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่3จะเข้าจะผิด3งวด หรือจะเข้าในงวดนี้ ซื้อไว้หน่อยๆก็ได้ถ้าเข้างวดนี้งวดหน้าเข้าอีกเพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่นเข้ามา3งวดซ้อนเนาะที่ผ่านมานู้นเข้า4งวดซ้อนแล้วมาผิด3งวดทีนี้มาเข้าอยู่3งวด ทีนี้มาผิด2งวดแล้วค่ะ ในงวดนี้สิเข้าบ่ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเนาะค่ะเนาะ เอา ถ้าไปเบิ่งนำกันทีนี้แอดกาแฟดำก็บ่ใส่ย่อยเด้ค่ะเอาถ้าไปบรรยายตอนเห็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้คันเลขเข้ามันค่ะท่านผู้ชมคันเลขบ่เข้าก็ทำไปเฮ้ยบ่มีกระจิตกระใจสิเว้าเด้อ ตั้งแต่เลขบ่เข้าเนาะ ถ้าเลขเข้าแล้วมีกำลังใจค่ะ โดยเฉพาะลาวกำลังเข้าอย่างดุเดือดเลยตอนนี้แล้วก็สำหรับหวยไทยน่ะ พอเซียนระยองกับเขางวดนี้นะ เพิ่นก็ให้725ตัวเดียวแล้วก็52แค่นั้นเนาะ ให้2คลิปก็อยู่2552แค่นั้นเนาะ แล้วก็ หลายๆคนเอาจังไปเว้ากันใหม่ เอาเข้ามาก็บ่ลืมสินค้าเฮา ทักเข้ามาได้ค่ะ 0928892568 1,250 บาท หายังมาแถมใส่ปีใหม่เนาะเสี่ยวลอตเตอรี่หรือเสี่ยวกระเป๋า จะเอากระเป๋า หรือจะเอาลอตเตอรี่ ค่ะของขวัญปีใหม่ท่านผู้ชมบอกมาค่ะ จะเอาลอตเตอรี่หรือจะเอากระเป๋า หรือว่า อยากได้กระเป๋าก็เอาอยากได้ลอตเตอรี่ก็เอาบ่ฮะ มาค่ะบัดนี้ ก็ รูด2 4 6 8เลือกที่4กับ8นะเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนเลยถ้าออก9นี่ก็คือสิบ่ได้กิน7ก็บ่ได้กินค่ะ ก็4ก็0 4 1 4 3 4 5 4อันนี้แอดลุงตะวันเด้อค่ะเด้อ8มาก็8 4 8 6 8 7 8 8ค่ะ กัน2 2 3 3 8 9นะคะงวดที่แล้วออก89นะคะ เอ้ยออก98 4 8 6ค่ะ86คือตัวเด่นนะคะ อันนี้คือว่าคือแอดลุงตะวัน นะคะ เซียนฝั่งธนก็เข้านะงวดที่แล้วเข้า ตัวใดเนาะ ออก37อ๋อค่ะออก37ค่ะ ออก37เนี่ยหลักฐานยังมีเลยงวดนี้เจ๊แดงบ่ได้เขียน งวดนี้บ่ได้เขียนเลี่ยง นี่ค่ะ นะคะ เจ๊แดงบ่ได้เขียนงวดนี้ นี่คือเจ๊แดงเขียนคัดลอกมาเพราะว่าเพิ่นบ่เขียนแหม เพิ่นบ่ใส่กระดาษมาคือหมู่เพิ่นเขียนแบบนี้มาให้ เด่นที่0รอง9งวดก่อนเด่นที่2รอง3ค่ะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็เด่น0 0 5ถ้าเป็นแถวลงมานะ05 06 07 09ถ้า9มา90 92 96 95 12 93บนล่างเพิ่นจะมา10ตัวทุกงวดเนาะ10ตัวทุกงวดถ้าเข้าทุกงวดก็ไม่เป็นไรเนาะ เขาเจ้าก็ให้หลายโตแต่ว่าเข้าทุกงวดก็พากันเฮ่อฮ่ากันเด้ล่ะเนาะ ค่ะ3ตัวกับ389 512 205 993นะคะ เจ๊แดงบ่ได้เขียนให้ค่ะ ถ้าจับเลี่ยงก็เลี่ยง0กับเลี่ยง9นะคะ05 06 07 09อันนี้5ตัวพุ่นนี้งวดที่แล้วเนาะ90 92 96 59อันนี้ก็4ตัวปกติค่ะ โอ้ย อ๋องวดก่อนเจ๊แดงบ่ได้เขียนตกกันให้เนาะ เอาแต่หลักตัวกันก็คือ12กับ93น่ะ ถ้ามา0นี่ค่ะ ลาวกับฮานอยมานำกันเด้อค่ะ วาสนาพารวยงวดก่อนบ่เข้าบ่ ไม่เข้านะคะเนาะ เขาแต่รัฐบาลไทย ร่วมฮานอยกับลาวเด้อค่ะนี่เด้อ เด่น5กับ4เจาะ58 57 542ฟันเน้นเน้น54 542 758ระวังเบิ้ล4455ค่ะ เอาหลุด4หลุด5นี่ได้กินแน่นอนค่ะ สำหรับสายหลุดนะคะ สำหรับสายหลุด อันนี้ เอารัฐบาลไทย รัฐบาลไทย เช่นเอาแอดกาแฟดำยังบ่มา ยังบ่มาไหนล่ะ แอดกาแฟดำ ยังบ่ส่งบ่โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เลขอั้นลาวโอ้เลขทางบ้านน่าจะอั้นครับระวังเลขเบิ้ลนะครับ โอ้มันนี่สิไม่เลขเบิ้ลบ่ เบิ่งเลขอั้นลาวค่ะท่านผู้ชม ปิดลับ เลขอั้นลาวบนล่างครับจ่ายครึ่งปิดลับ 2207อ๋อปิดลับเวลา อีหยังอะ เลขอีหยังอะ522วันที่ใดล่ะคือว่าบอกเพิ่นออกมาจากไสนะ ผมมีเลขอั้นจากต่างแดนมาฝากให้ FC ด้วยอ๋อ เลขอั้นเลขอั้น ค่ะ522 905 825 2505 9522ซื้อตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม เอา9บ่มีเก่า วิ่งลูด1รอง2กับ0 2 1 3 1 4 1 2 0 2 4 2 5โอ้ยบ่เข้ากันจะคนเด้อบัดนี้0 1 0 6 0 9กันเบิ้ล1 1 2 2 3 3 0 0เพิ่นว่าเลขสิเบิ้ลเด้อมื้อนี้นะ ลองหลุดเลขเบิ้ลเบิ่งบ่ นะ1 2 1 0 2 4 1 0 9 2 2 5รัฐบาลไทย025มันตรงกันนี่2025 22ก็ตรงกัน21 31 41 20 24 25 ตัวใดตรงกัน 05 ก็ตรง 25 ก็ตรงค่ะ 05 ก็ตรง 25 ก็ตรง ตรงกันที่ 25 ตรงกันที่ 0 05 บ่มี ตรงกันที่ 25 กับ 22 ค่ะ 25 กับ 22 <coughs> วาสนาพารวยนี่ 4 น่ะ 4 กับ 5 ปันวะ อันนี้ก็ 0 กับ 9 บ่เข้ากันจักหม่องบัดนี้ 42 ตรงกัน 542 นี่ค่ะ ตัวโต๊ด 542 เอ้า ของเพิ่นเด่น 2 ก็มาใส่ 25 24 นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ฉันก็เล่นของวาสนาพารวย 4 ตัวแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็มีเบิ้ล 44 55 ก็รูดเบิ้ลไว้แล้วกัน ในมื้อนี้นะ แล้วก็ 04 หาเบิ่งกันค่ะท่านผู้ชม ตัวใดมันตรงกันนะคะ บ่มี มีแต่ 0 บ่มี บ่ตรง ไม่ตรงกันเลย เอาค่ะท่านผู้ชม รวยๆ ถูกหวยไปนำกันนะคะ นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็เข้ามาเลยนะคะ แชร์ลงกลุ่มให้นะคะ กลุ่ม VIP ก็มี นี่ค่ะ กลุ่ม VIP มีตั้งแต่ตัวเลขล้วนๆ ค่ะ ที่เจ๊แดงส่งลงให้เนาะค่ะเนาะ นี่ สมหน้าลงก่อนได้แล้วก็มาเลย ถ้ากลุ่มธรรมดาเนี่ยจะส่งเข้าให้ยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ 1 เอา กับ 2 14 15 24 25 ไปโลดบ่ฮะ เอา จั่งใดก็พิจารณาค่ะ ซื้อทั้งหมดเลยของวาสนากับแอดกาแฟดำ <laughs> เอา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวย นี่เลขลาวมาอั้นมาฝาก 22 05 25 น่าซื้อเลขอั้นคือกันเด้ นี่ค่ะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ